ลำดับถัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณเสวก ประกิจฤทธานนท์ อุปนายกและเลขานุการ สมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทย ขึ้นกล่าวแบ่งปันมุมมองและบทบาทในการสนับสนุนความร่วมมือครั้งนี้ครับ
ครับ เรียนท่านผู้มีเกียรตินะครับเอ่อท่านอธิการบดีและผู้บริหารนะครับเอ่อแขกผู้มีเกียรติจากเอ่อ Arizona State A S U แล้วก็ Sintana Education และสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นเมื่อกี้ทางทางอธิเอ่ออธิการบดีมีพูด informal นะครับยังไงก็ต้องขอเอ่อยินดีนะครับในนามของเอ่อที่เป็น Imperial Alumni ด้วยกันนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นยินดีอย่างยิ่งนะครับอ่าในนามของสมาคมเออของแผ่นวงจรพิมพ์ไทยหรือ T H P C A นะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธีเปิดสำสำคัญในวันนี้ ความร่วมมือเป็นสัญลักษณ์ของสู่ยุคใหม่ของการพัฒนาบุคลากรอิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์ของประเทศไทย และสะท้อนให้เห็นถึงพลังของบูรณาการระหว่างการศึกษาและอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ในเชิงของบทบาทของการอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะด้านไมโครอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์และแผ่นวงจรพิมพ์ พี ซี บี ประเทศไทยอยู่ในการช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านสำคัญของประเทศไทย ซึ่งมีการลงทุนใหม่จากต่างประเทศ ต่อเนื่องในขณะเดียวกัน ภาคอุตสาหกรรมต้องเผชิญความท้าทายอย่างต่อเนื่อง ของการขาดแคลนบุคลากรที่มีทักษะและประสบการณ์ใน พี ซี บี Fabrication แล้วก็ Advanced Electronics ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง การที่มหาวิทยาลัย M U T เป็นตัวเปิดตัวศูนย์ฝึกอบรมระดับชาติ ด้าน Semiconductor หรือ N S T C ร่วมกับ Arizona State University ภายใต้โครงการ Powered by A S U ถือเป็นการเริ่มต้นที่มีความหมายอย่างยิ่งต่อภาคอุตสาหกรรม ผมเชื่อว่าความร่วมมือนี้จะช่วยบุคลากรรุ่นใหม่ ที่มีพื้นฐานความรู้และทักษะตรงความต่อการจริงของเออความต้องการจริงของภาคอุตสาหกรรม และยังเป็นโอกาสในการ upskill reskill ของพนักงานที่ทำงานอยู่ในสายการผลิตปัจจุบัน ให้สามารถปรับตัวและเติบโตท่ามกลางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในนามของสมาคม T H P C A เรามีภารกิจในการพัฒนาอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศไทยให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะด้านการพัฒนาการยกระดับเทคโนโลยีที่ผ่านในในเทคโนโลยี ซึ่งในในฝั่งของภาคอุตสาหกรรมหรือ T H P C A เราได้มีการดำเนินการกิจกรรมหลายประเภทที่สอดคล้องของเป้าหมายของ M U T และ N S T T เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น โครงการพัฒนายกระดับทักษะแรงงานอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์หรือ Workforce Development Program ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือ ทิสตรา เพื่อสร้างบุคลากรรุ่นใหม่ที่พร้อมทำงานในโรงงาน พี ซี บี Fabrication และ Advanced Electronic Manufacturing อันที่สอง โครงการ Thailand Electronic Circuit Center หรือ ที ซี ซี ซึ่งสมาคมเป็นเจ้าของโครงการหลัก ร่วมมือกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย วว เพื่อจ้างเพื่อจัดตั้งศูนย์วิจัยและสาธิต กระบวนการผลิตแผ่นวงจรวงจรพิมพ์หรือ พี ซี บี Fabrication อันที่สาม การจัดงาน Thailand Electronic Circuit Asia หรือ เทก้า ซึ่งเป็นเวทีระดับนานาชาติเพื่อเชื่อมโยงนักศึกษาบุคลากร และผู้ประกอบการจากต่างประเทศ สี่สิบ ประเทศ โดยภายในงานนี้มีนิทรรศการเทคโนโลยีชั้นสูง การสัมมนาเรื่อง Semiconductor Semiconductor Packaging เอ ไอ Components System Assembly พี ซี บี Mass Integration ซึ่งช่วยสร้างแรงบันดาลใจและเปิดโลกทัศน์ให้กับคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาในอุตสาหกรรม กิจกรรมเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าภาคอุตสาหกรรมจะเดินหน้าควบคู่กับการภาคการศึกษา เพื่อสร้างคนสร้างเทคโนโลยีและสร้างอนาคตร่วมกับอุตสาหกรรม ที เอช พี เอ เราเชื่อมั่นว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมไม่อาจเกิดขึ้นได้เพียงลำพัง แต่ต้องอาศัยระบบนิเวศแห่งความร่วมมือที่แข็งแรง และโครงการ Powered by เอ็ม เอส ยู ร่วมกับ เอ็น เอส ที ซี ในวันนี้ คือแบบแบบอย่างที่ชัดเจนของ Industry Academy Partnership ที่จะจะเชื่อมโยงความรู้ในห้องเรียนกับความต้องการของภาคผลิตได้อย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ในนามของสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทย ผมขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม ยู ที และ เอ เอส ยู ที่ได้รับการได้รับได้ร่วมกันวางรากฐานใหม่ให้กับพัฒนาในการพัฒนาบุคลากรด้าน Semiconductor Advanced Electronics และ Advanced Material ของประเทศ ความร่วมมือนี้ไม่ใช่เพียงเป็นการเปิดศูนย์ฝึกอบรม แต่การลงทุนระยะยาวในการในการสร้างทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการยกระดับ ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ที เอช พี ซี เอ เราพร้อมที่จะร่วมมือและสนับสนุนทุกภาคส่วน เพื่อผลักดันให้ความร่วมมือนี้สร้างผลที่ยั่งยืนทั้งต่อผู้เรียนและอุตสาหกรรม และประเทศชาติต่อไปครับ ขอบคุณครับ